อ่าเป็นท่าเรือแม่ตะวอนะครับ ก็จะมี เรือหลากหลายครับแต่ตอนนี้เราจะใช้เป็นเรือใหญ่นู่นนั่งได้ประมาณสิบคนนะฮะ นี่ครับ เราจะไปดูน้ำตกนอตะนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจองเรืออยู่ก็ ค่าเรือสิบ คนก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ ครับโอ้โหวิวสวยมากนะครับฟ้าสวย ตอนนี้เราก็กำลังขึ้น เรือนะฮะ กำลังจะไปเที่ยว ชมแม่น้ำเมย
อ่าของนี้ครับเอาchucheepไหมครับ
ได้ก็ดีครับมีไหม
เช่าตัวละสิบบาทครับ
เอา
เอาละครับ
เอาเอามาเอา
มากิโล มากิโล มาไหม ไปที่
เอาเอาเอา
เอาที่ก็ไม่ได้
ตอนนี้เราก็ ยังขาดchucheepอยู่ครับchucheepอยู่นี่ครับ <laughs> เดี๋ยวไปเอาเสื้อใส่นะฮะตอนนี้เรือเขาก็มีให้นะครับchucheep
แล้วก็มานั่งคู่ตามสบาย
เดี๋ยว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 
เอ้ยนาชีพเอาขามาดิ ของใครเนี่ย ของหนูของหนู
เราจะไปเที่ยวน้ำตกกันนะครับ
สะดวกอันไหนเลย คนคนถือมาใช่ไหม
เอาละครับเรือกำลังจะออกแล้ว ทริปนี้ เราจะพาท่านผู้ชม ไปเที่ยวน้ำตก นอตะ วันที่เราเดินทางมาเที่ยวกันก็เป็นวันที่ห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เราก็เดินทางมาที่ท่าเรือแม่ตะวอ เพื่อจะไปดูน้ำตก นอตะนะครับ เราก็มาถึงท่าเรือก็ ท่าเรือก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราไปกันสิบคนนะครับเป็นเรือลำใหญ่ ท่าเรือแม่ตะวอก็อยู่ที่ อำเภอท่าสองยางจังหวัดตากนะครับ น้ำตก นอตะนี่ก็ จะอยู่ ติดแม่น้ำเมย แล้วก็อยู่ที่ประเทศพม่า เป็นรัฐกะเหรี่ยงนะครับ เราไปดูน้ำตกก็น้ำตกก็จะอยู่ติดแม่น้ำเมย ตอนนี้ก็เป็นการล่อง เรือชมแม่น้ำเมย นะครับบรรยากาศ วิวสวยมากครับท่านผู้ชม ถ้าใครมีโอกาสไป ตากแถวแถวเส้น ถนนเส้นหนึ่งศูนย์ห้านะฮะอย่าลืมแวะ ไปล่องเรือโดยเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับก็จะมีหมอก
เราก็มาถึงแล้วน้ำตกนอตะ
ตามขุนเขาเนี่ยครับ เราก็มาถึงที่
นอตะนอตะ
น้ำตกนอตะกันแล้วนะฮะนี่ครับ
ว้าวสวย
ว้าว
ใช่
เรานอนตรงนั้นด้วยนะ
ตกพม่าเหรอ
เนี่ยที่น้ำตกลาวอ่ะที่เราบอกอ่ะ
อืม
ที่น้ำตกลาวอ่ะ
ทำไม
เมืองอะไรวะ
ไอ้ตอนแรกว่าจะมากินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ไง
เคยอยู่ไหนนี่
ร้านพังไปแล้ว
เอาเรือหยุดที่ร้อนเลยอ่ะ มันมีร้านอาหารตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
บ้านคนจะเป้า ดีใครยัง
ขึ้นถ่ายรูปยังไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ได้ได้ดิ
ใช่
อ้าวไม่ลงกันเหรอ เอาไว้บนนั้นแหละ
ขึ้นทางไหน
ปุ้นอ่ะ
เดี๋ยวจะไปมัดเชือกก่อน เอาโอเค เออเล่นอยู่
เหยียบไม้ระวังนะเหยียบไม้ระวังนะ
ไปเลยจ้า
นี่แล้วถึงแล้ว น้ำตกนอตะ
โอ้ยเขาบอกว่า ตอนนี้ไม่ถ่ายรูปจะรูปดีกว่า ถ่ายรูปน้ำคอเลย
ระวังตะปู
อ่าได้เสร็จแล้วยังไม่มาเลย
เอารองเท้ามา เอาเลยเปลี่ยนแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เจ๊อย่าตกเจ๊ มันใหญ่
มาแล้วอ้วนมาแล้ว เล่นไพ่กันดีกว่าไหม ไปเอามา ทีนี้ออกหกเดือนตีห้า ตีห้าเดินเขาดู อ๋อไปดอยฟอง คนดูอ่ะ ไปขึ้นที่เอ้าเราก็อาบไปก่อนไม่ได้เหรอ ลงมาแล้วเราก็อาบ
สี่เตียงที่สี่ อาบน้ำเลย สี่ มันก็ถึงต้องตื่นที่สี่ให้เราอีกสองคน ผมอาบน้ำไปสี่ก่อนอาบไปถึง
เราก็ได้ถ่ายรูปกับน้ำตกแล้วก็ เดินขึ้น ไปบนน้ำตกบอกเลยว่าน้ำตก แห่งนี้ไม่ลื่นไม่มีตะไคร่น้ำนะครับ เหมือนจะเป็นน้ำตก หินทรายประมาณนั้น เดินสะดวกไม่ลื่นและก็ปลอดภัย หลังจากที่เรา เล่นน้ำตกกันพอใจแล้วเราก็ได้เดินทางกลับนะครับ ก็ให้ชมบรรยากาศขากลับ นี่ครับ สองฝั่งแม่น้ำเมย เราไปช่วงสายแล้วก็ประมาณสิบ เกือบเกือบ เที่ยงนะ ก็อากาศเย็นสบาย ก็จะพาชมวิว สองฝั่งแม่น้ำเมยทั้งฝั่งไทยและฝั่งพม่า ไปกันเรื่อยๆนะครับ ด้านขวามือ ของท่านผู้ชมก็จะเป็น ฝั่งพม่า ก็จะมีเจดีย์สีขาว ตามแนวริมฝั่งแม่น้ำเมยนะครับ ช่วงใกล้ๆหมู่บ้านก็จะมีเจดีย์สวยงามมาก มันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ ที่ มีเวลาก็มานั่งเรือชมได้นะครับ ขุนเขาต้นไม้ สวยเย็นสบายครับ นี่ครับ มีเจดีย์สีขาวอยู่ริมฝั่งพม่านะครับ สวย ถ่ายรูปออกมาก็สวยนะครับนี่ครับ บอกเลยว่างดงามมาก แต่ถ้า เกิดใครไม่อยากไปชมน้ำตก เขาก็จะมีนั่งเรือข้ามฟากไปถ่ายรูป ค่าเรือน่าจะประมาณ ยี่สิบบาทนะครับ ตอนนี้เราก็กลับ มาถึง ท่าเรือแม่ตะวอกันแล้วนะครับ ก็ออกจากนี้ เดี๋ยวเราจะไป แม่น้ำสองสีนะครับ อยู่อำเภอแม่เงาจังหวัดตากนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่แม่น้ำสองสีนะครับ ไปกันครับ เราก็ได้มาถึง จุดชมวิวแม่น้ำสองสี ที่อำเภอแม่เงาจังหวัดตากแล้วนะครับ ไปท่านผู้ชม เราไปชมพร้อมๆกันว่า จุดชมวิว แม่น้ำสองสีจะสวย
ตอนนี้เราก็มาดู
ขนาดไหนไปดูกันครับ
จุดชมวิว แม่น้ำสองสี อ่าเป็นแม่น้ำ แม่เงากับแม่น้ำยวง มาบรรจบ ที่ อำเภอแม่เงา เอ้ยอำเภอแม่เงาใช่ไหม
อ๋อโอ้ยแต่แห้งเกิน
อ๋อ นี่ไง น้ำใสกับน้ำขุ่น
ใช่ไงนี่น้ำดำกับน้ำแดง จุดชมวิวเนี่ยลงไปดูดิ นี่ไงน้ำดำกับน้ำแดงมาดูดิ
น้ำดำ น้ำดำกับน้ำใส น้ำแดงกับน้ำใส
น้ำตก
เออน้ำใสมาคือแม่น้ำ
แต่มันแห้งไปหน่อย
แม่แม่น้ำอะไร
เฮ้ยแต่สวย
ไม่ไม่ตรงนี้แม่น้ำอะไรมา
สวยอยู่สวยอยู่
แม่เงา
อ่า ต้องดูเมื่อกี้
อ่ะนั่นไง อ่าน
จุดนี้ก็จะเป็น
ไม่มี
นี่มันมีเนื้อหาให้อ่าน
แม่น้ำสองสายมาบรรจบกัน
นี่ครับ สี
เขาไม่มีบอก
ซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับ
คุณคุณคุณ
ก็จะเป็นแม่น้ำเงานะครับ สีจะใสครับ ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำยวมนะครับ ก็
เกิดจากการรวมของแม่น้ำยวมแม่น้ำเงามาบรร่จบกันบริเวณบ้านแม่น้ำเงา
น้ำออกจะ สีขุ นๆแล้วก็แดงนะครับ
ไอเนี้ยผมรู้ผมอยากจะรู้ว่า ไอ้ขุนนั่นแม่น้ำอะไร ไอ้ใสแม่น้ำอะไร
ยวม ยวมมีสีขุ่น
นี่นี่นี่แม่น้ำเงานี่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 
นี่
แม่น้ำ
น้ำยวมมีสี
นี่แม่น้ำเงา
คุณ
ขุ่น
น้ำเงานี่
น้ำเงาเออน้ำเงาใสน้ำยวมนี่นี่น้ำยวม
อันนี้น่าจะเป็นแม่น้ำยวมมาจากอันนี้ อืม
ยวมอยู่ขวา
ยวม เข้าช่วง
อ่า
ใช่
มันมาชนกันเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะไปรวมกับอะไรนะ สารวินกับเมย
เออ
อ่าแล้วเดี๋ยวมันก็จะไปรวมกันสี่สายอ่ะรวม
อันนี้มันคงจะแบบว่าตื้นมั้ง
แม่สารวินกับ
ก็ขอจบทริปนั่งเรือชมแม่น้ำเมยแต่เพียงเท่านี้
เงานะ
พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ